สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูเหมยเหมย ในวิชาภาษาไทยสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ หลังจากคลิปที่แล้วที่คุณครูได้สอนพวกเราไป เกี่ยวกับคำสรรพนามเด็กๆทราบแล้วว่าคำสรรพนามคืออะไร ในคลิปนี้คุณครูจะมาบอกเราว่าคำสรรพนามนั้นน่ะเขาทำหน้าที่อะไรในประโยค เด็กๆอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ถ้าอยากรู้แล้วเราไปดูตัวอย่างประโยคกันเลย ประโยคนี้นะคะ ฉันบอกรักเขา แหมฉันบอกรักเขา ฉันลืมหรือยัง ฉันเป็นผู้ แทนผู้อะไรคะ แทนผู้พูด ฉันเป็นคำสรรพนามบุรุษที่ 1บอกรักเขา เขาเป็นคำสรรพนามบุรุษที่ 3 ฉันทำหน้าที่เป็นอะไรในประโยคพอจะเดาได้ไหมคะ ฉันทำหน้าที่เป็นประธานในประโยค ส่วนคำว่าเขาทำหน้าที่เป็นกรรมในประโยคนั้นนั่นเองเรามาลองดูตัวอย่างประโยคต่อไป ฉันคิดถึงคุณมาก ฉันคิดถึงคุณมาก คำสรรพนามในประโยคนี้คือคำว่า ฉัน และคำว่า คุณ คำว่าฉันกับคำว่าคุณนะคะ ฉันเป็นสรรพนามบุรุษที่ 1 เป็นอะไรในประโยค ฉันเป็นประธานในประโยค คุณเป็นคำสรรพนามบุรุษที่ เท่าไหร่เอ่ย สรรพนามบุรุษที่ 2 ทำหน้าที่เป็นกรรมในประโยคนั่นเองเด็กๆพอจะทำได้ไหม เราไปดูตัวอย่างประโยคต่อไปกันเลย ประโยคนี้นะคะ หนูขอโทษค่ะ เรามาดูกันก่อนว่าคำสรรพนามในประโยคนี้คือคำว่าอะไร คำสรรพนามในประโยคนี้คือคำว่าหนู หนูเป็นสรรพนามบุรุษที่ 1 ทำหน้าที่เป็นประธานในประโยค เด็กๆดูดีๆนะคะ บางประโยคคำสรรพนามมีแค่สรรพนามเดียว อาจจะเป็นประธานในประโยค หรือเป็นกรรมในประโยคก็ได้ ไม่จำเป็นว่าในหนึ่งประโยคจะต้องมีคำสรรพนามที่เป็นทั้งประธานและกรรม เราสังเกตดีๆ ประโยคต่อไป สิงโตกำลังมองมาที่ฉัน สิงโตกำลังมองมาที่ฉัน สรรพนามคำสรรพนามในประโยคนี้คือคำว่าฉัน ฉันเป็นคำสรรพนามบุรุษที่หนึ่งทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคนั่นเอง ดูตัวอย่างต่อไป เขาเดินมาหาฉันที่ตลาด เขาเดินมาหาฉันที่ตลาด ประโยคนี้มีคำสรรพนามสองคำ เขาเดินมาหาฉันที่ตลาดเรามาดูกันว่าคำว่าเขาทำหน้าที่เป็นประธานของประโยค และฉันทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคนั่นเอง เด็กๆพอจะทำได้ไหม เรามาดูตัวอย่างต่อไปกันเลยทีนี้คุณครูจะไม่มาร์คให้เรานะว่าประโยคนี้มีคำสรรพนามว่าอะไรบ้าง เด็กๆลองเดา ลองช่วยกันคิดดู ประโยคนี้บอกว่า เธอเรียนหนังสือได้เก่งมาก เด็กๆลองช่วยกันหาสิคะคำสรรพนามในประโยคนี้คือคำว่าเธอนั่นเอง เธอทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคดูตัวอย่างประโยคต่อไป คุณร้องเพลงเพราะมากค่ะคำสรรพนามในประโยคนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก คือคำว่า คุณนั่นเองทำหน้าที่เป็นประธานของประโยค เรามาดูประโยคสุดท้ายประโยคสุดท้ายนะคะ ขอขยับตัวคุณครูนิดนึง เนื่องจากคุณครูบังประโยคนั่นเองเธอไปเที่ยวทะเลกับเขา เธอไปเที่ยวทะเลกับเขา ประโยคนี้มีคำสรรพนามกี่คำเอ่ยสองคำ คำว่าเธอกับคำว่าเขา เธอเป็นสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยค คำว่าเขาทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคนั่นเอง เก่งมากเลย จบบทเรียนนี้แล้ว เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวน แล้วก็ทำใบงานที่คุณครูมอบหมายให้ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆของคุณครูต้องทำได้อย่างแน่นอนเลย ถ้าเด็กๆมีปัญหาอะไรสามารถสอบถามกับคุณครูได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูต้องลาไปก่อนแล้ว เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อไป บ๊ายบาย สวัสดีเด็กๆทุกคนค่ะ